ศิลปะโบราณวัตถุที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานจากการได้รับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายคราวเสด็จประพาสมณฑลฝ่ายเหนือเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เช่น พระพุทธรูปยืนสำริดทรงเครื่องปางประทานอภัยมีพุทธศิลป์สมัยอยุธยาที่สวยงาม และประติมากรรมสำริดงามแปลกตาชุดนี้เป็นรูปบุคคลบนหลังม้าที่ขาม้าทั้งสี่มีคนนั่งประคองจับชวนขบคิดว่าบอกเล่าเรื่องราวเป็นคติธรรมอย่างใดหรือไม่ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย